ในแต่ละครั้งที่พนักงานเบิกเงินสดย่อยเข้ามา ท่านเคยพบปัญหาเหล่านี้ไหม ฝ่าย HR หรือฝ่ายบัญชีการเงินนั้น จะต้องรวบรวมเอกสารต่างๆ ที่พนักงานทำการเขียนเบิกเงินสดย่อยเข้ามา ต้องคอยติดตามการเซ็นอนุมัติเอกสารจากหัวหน้า ซึ่งต้องใช้เวลาและทำให้เกิดความล่าช้าในการจ่ายเงินให้กับพนักงานทำให้เกิดความไม่สะดวกกับพนักงาน และอาจจะสร้างความไม่พอใจได้ Business Plus HRM จึงพัฒนาระบบเบิกเงินสดย่อย Petty Cash ขึ้นมาเพื่อช่วยงาน HR และฝ่ายบัญชี โดยมีคุณสมบัติดังนี้ สามารถเบิกเงินสดย่อยนอกจากค่าจ้างที่ได้รับ เช่น ค่าทางด่วน ค่าที่จอดรถในการเดินทางไปพบลูกค้าแต่ละครั้ง สามารถกำหนดค่าใช้จ่ายย่อยต่างๆ เพื่อการเบิกเงินสดย่อยได้ไม่จำกัด ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านั้นจ่ายผ่านระบบ Business Plus HRM โดยไม่มีผลกับเงินได้หรือค่าจ้าง สามารถกำหนดผู้อนุมัติจ่ายเงินสดย่อยแยกออกจาก HR ได้ ทำให้ HR สรุปเงินทดลองจ่ายให้กับฝ่ายบัญชีได้อย่างถูกต้องและสะดวกรวดเร็ว พร้อมเชื่อมต่อกับ Bplus HRM Connect เพื่อการบริการพนักงานได้ Any Place Anytime เพียงทำรายการขอเบิกเงินสดย่อยผ่านแอปได้ง่ายๆ นอกจากนี้ HR ยังสามารถเลือกรายงานต่างๆ มาตรวจสอบได้ เช่น รายงานสรุปยอดเบิกเงินสดย่อยที่ผ่านการอนุมัติแล้ว หรือรายงานสรุปยอดเบิกเงินสดย่อยที่อนุมัติไม่ครบ และรายงานสรุปยอดเบิกเงินสดย่อยแสดงตามประเภทรายการแยกตามแผนก เสริมการทำงานด้วยแอป Bplus HRM Connect ช่วยอำนวยความสะดวกในการบันทึกรายการขออนุมัติผ่านสมาร์ทโฟน สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงพนักงานบันทึกขอเบิกเงินสดย่อยผ่านแอปพลิเคชัน Bplus HRM Connect ผู้อนุมัติจ่ายทราบรายการร้องขอได้ที่สมาร์ทโฟน ทำการตรวจสอบและอนุมัติออนไลน์ HR หรือฝ่ายบัญชี รับข้อมูลการเบิกเงินสดย่อยเพื่อเข้าระบบ Business Plus Petty Cash อย่างง่ายดาย ซึ่งจะเห็นได้ว่าระบบเบิกเงินสดย่อย Petty Cash นั้น ช่วยลดการใช้กระดาษ ทำให้การจ่ายเงินสดย่อย งานทะเบียน งานสถิติ การจ่ายต่างๆ สามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายในส่วนของการเบิกเงินสดย่อยในแต่ละจ็อบได้ สร้างความสะดวกและความพึงพอใจให้กับพนักงาน โดยเฉพาะพนักงานที่ไม่ค่อยอยู่ประจำบริษัท หรือพนักงานที่ต้องออกนอกสถานที่บ่อยๆ ระบบเบิกเงินสดย่อย Petty Cash ผู้ช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องการเบิกเงินสดย่อยให้กับทุกคนในองค์กร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย 092-345-3681 Line @BusinessPlusHRM